ดีเหล่าวัยรุ่น Minecraft ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ Happy New Year นะครับผมปีใหม่สักทีนะ ขอให้เรื่องดีๆเข้ามาบ้างนะครับ เรื่องร้ายๆออกไปบ้างก็ดีนะครับ แต่ออกหมดไม่ได้ครับ เดี๋ยวเพื่อนผมหายหมดนะ เออ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาเล่นเอาชีวิตรอดแบบชิวๆน่าจะนะครับ ผม มีแผนที่จะสร้างฟาร์ม emerald หรือว่า ฟาร์มเงินนั่นแหละเอาไปแลกกับพวกชาวบ้านที่เรา ย้ายเข้ามาเป็นอ่าแรงงานแล้วกันใช้คำว่าแรงงานนะ ผมไม่ได้บังคับเข้ามานะ อันนี้คือแบบเขาเต็มใจมา เป็นแรงงานกับเราไง เออแบบเฮ้ยอยู่กับคนนี้ดีฝ่านะ มันให้เงินดีอะไรเงี้ย ผมก็เอาเขา <laughs> มาใช้แรงกันแหละเออ บนฟาร์มนี้จะเป็นนักธนูซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าแลกไม้มันหาง่ายนะครับ แล้วก็มี ทางด้านของเนี่ย นักวิชาการหน่อยเอออันนี้เป็นหัวหน้างานนะ อืม อันนี้เรียนหนังสือเยอะหน่อยก็จะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่ง มีแผนที่จะต่อขยายนะครับสำหรับนักวิชาการของเรานะครับ เพราะว่าหา Enchant นั่นเองนะครับ เสียดายนะ ตอนนี้ยังไม่มี Enchant ที่ต้องการนะยกเว้น Mending นะครับ หรือว่าซ่อมแซมนั่นแหละ แต่ยังไม่ได้ใช้นะเออก็เลยยังไม่ได้แลก เป้าหมายหลักๆของผมนะครับ อย่างที่บอกนะ ผมจะ ทำการสร้าง นี่ก่อนทางด้านของอ่าฟาร์มไผ่ฟาร์มไผ่เออผมรู้แล้วจะสร้างอะไร จะสร้างฟาร์มไผ่นะครับขออนุญาตเก็บต้นอ่อนไปก่อนเพราะผมขี้เกียจนั่งตัดแบบนี้นะ เอาจริงนั่งนั่งตัดแบบนี้ก็ได้นะครับ พอนั่งตัดเสร็จใช่ไหม อ่า ทุกคนนั่งตัดเสร็จปุ๊บเข้าไปข้างในปรื๊ดโอ้ยเจอแรงงาน <laughs> แล้วเราก็จะเข้าเครื่องนี่แปรรูปนะครับ เราก็จะไม่ต้องมานั่งครับ ไม้เองแต่ทั้งนี้นั่นนะผมขี้เกียจนี่ขนาดเป็นเครื่องแปรรูปนะผมก็ขี้เกียจตัดอะผมรู้สึกว่า มาทำแบบไอ้นี่ดีฝ่าไหนๆก็เป็น Minecraft แล้ว ทำฟาร์มดีฝ่านะ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าพี่ครับไอ้ไอ้เครื่องนี้คือเครื่องอะไร อันนี้คือเครื่องทำบั๊กปั๊มของนะ ผมขี้เกียจหาของผมก็บั๊กเอาอะแต่ว่าผมรู้สึกว่าอนาคตมันแก้แน่นอนก็เลย ทำไว้ก่อนดีฝ่านะครับ สำหรับเครื่องบั๊กเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ดูทีหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่อยากรู้ว่าพี่ครับมันบั๊กยังไง โอ้ยเอาออกก่อนเอาออกเอาออก เอา โอ้ยเอาออกมา เฮ้ยอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอเค ออกยากออกเย็นซะเหลือเกิน ประมาณนี้นะผมจะเอา <laughs> เดี๋ยวดูโหบักอ้อยบักอะไรไว้เลอะเทอะหมดนะผมเนี่ย สมมตินะเราต้องการให้มันติดบักใช่ไหม ผมก็จะหยอด อันนี้ ถุงที่มีไอเทมเข้าไปข้างในจากนั้นก็ เปิดเครื่อง แล้วก็ตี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  กดตีครับดูดิว่ามันจะบั๊กหรือเปล่า อ่าตอนนี้ยังไม่บั๊กผมจะทำให้มันบั๊กปุ๊บ ยังยังไม่บั๊กอีกเฮ้ย อะไรเนี่ย เอาจริงอ่ะเขาแก้บั๊กมาแล้วนะแต่ว่าผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยยังสรรหาวิธีให้มันบั๊กนะครับ มันก็เลยยังใช้ได้อยู่แต่ว่าประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้ ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายถึงว่ามันไม่ได้บั๊กติดง่ายแบบเหมือนตอนแรกเอาจริงก็ไม่ควรมีบั๊กนี้แต่ว่าไหนๆมีแล้วก็ใช้ซะ นะครับ นี่นี่นี่เห็นไหมมันก็จะติดอันนี้ประมาณสองอัน โอ้ยประมาณนี้นะสำหรับเครื่องบั๊ก ผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะบางทีอ่ะอาจจะได้ตั้งห้าหกอันปั๊มไปเรื่อยๆครับเราใช้ได้เรื่อยๆอยู่แล้วสำหรับเครื่องบั๊กเพราะตอนนี้มันยังไม่แก้ โอ้เหลี่ยมจัด เอาว่าเดี๋ยวคลิปมันนานนะผมไป สร้างฟาร์มดีฝ่าฟาร์มที่เราต้องการนะครับ ไปกระโดดแย่งแย่งแย่งไปกระโดดไปกระโดดไปตรงนี้อันนี้เตรียมพื้นที่ไว้หมดแล้ว โห ตอนแรกคิดว่ายังดีนะว่าจะทำแบบ กว้างๆใหญ่ๆแต่คิดไปคิดมาขี้เกียจ นะครับผมทำแบบ ง่ายๆแล้วกันหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด ทางน้ำมาแปดบล็อก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค จังเนี่ยจังตรงนี้แหละแล้วก็นับอีกหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเครู้เรื่อง ปุ๊บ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  โอเค จัดไป ต่อไปนะครับนี่ เดี๋ยวนะผมปั๊มพอหรือเปล่าเนี่ย ออกมาดิ หกสิบสี่อัน พอไหมเนี่ยเฮ้ยทำไมน้อยจัง ทำให้ดูแถวเดียวแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปขยายเพิ่ม ปุ๊บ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  โอ้ ต่อพันนะ ไม่เป็นไรครับช่างมัน ตึกตึกโตตึก อืม วันนี้ต้องรีบอัดคลิปหน่อยนะครับผมเพราะว่าช่วงปีใหม่บ้านผมค่อนข้างที่จะฉลองหนักนิดนึงนะเอาจริงก็ไม่ใช่บ้านตัวเองหรอกหมายถึงว่า อ่าบริเวณชุมชนที่อยู่นะครับเขาจะฉลองกันหนักหน่อยนะครับช่วงปีใหม่เนี่ยวันที่สองเนี่ยจะหนักแต่วันนี้คือวันที่หนึ่งไงผมยังชิวๆได้แต่ถ้าขึ้นวันที่สองเมื่อไหร่แล้วก็โอ้โหถ้าถ้าผมมาอัดวันที่สองนะตึกโตตึกตึกโตตึกโตตึกตึกไปเลยครับอุ้ย โอ้ทุกคนผมพลาด โอ้จบแล้วทุกคนไม่เตือนผมเลยหยอกหยอก ผมพลาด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 ทุบเลยทุบเลยทุบเลย แหมห่วงฉลองปีใหม่กันนะพลาดเลยอย่างงี้ โอ้จบแล้วชีวิต โอ้ทำไมพลาดเงี้ย ต่อครับต่อ ไปเนี่ยวางใหม่ครับวางใหม่ลืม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 ถ้าผมวางตรงนั้นตรงนั้นมัน มันจะไม่ค่อยดีนะเออมันจะดันแล้วหายเลยหมายถึงไผ่เราหายเลย ปับปับปับ ปับปับปับ ปับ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  ปับปับปับโอเค อ่า วางครับ ปับปับปับ ปับปับ วางไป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  ต่อไปอยู่ไหนหน้าบูดหน้าเบี้ยวเราหายหน้าบูดหน้าเบี้ยว observer อยู่ไหน หน้าบูด โอ้ เฮ้ย หน้าบูดหน้าเบี้ยวผมหายนะขออนุญาตไปเอาแป๊บ อันนี้ชาวบ้านมาทำอะไรอ่ะมาขายเชือกฟรีเราหรือเปล่า เฮ้ยแล้ว เดี๋ยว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  เฮ้ยเพื่อนมาทำอะไรเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ orange สีส้มเหรอ ไอเราก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนในตอนนี้ผมกำลังฝึกอังกฤษนะครับใครมีแบบตัวช่วยในการฝึกอังกฤษดีๆก็บอกหน่อยนะครับตอนนี้กำลังฝึกอยู่นะสำหรับอังกฤษผมนะตอนเรียนแล้วไม่ตั้งใจนะหลับคาห้องตลอดไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ทำไมเราไม่ตั้งใจเรียนนะรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะครับถ้าใช้คำนี้ได้เลยนะผมในปัจจุบันเนี่ย ปุ๊บ ภาษาอังกฤษผมได้แค่แบบ yes no okay อะไรเงี้ย อ่าใช้คำว่าฟังพอได้นะครับแต่ถ้าให้พูดหรือให้ตอบกับฝรั่งอ่ะ ใช้ขับอ่าใช้ศัพท์ง่ายๆได้ครับแต่ว่า อธิบายไม่ถูกเหมือนกันฟันฟังออกอ่ะทุกคนส่วนใหญ่จะฟังออกนะแต่พูดกับเขาไม่ค่อยได้ งงเหมือนกันไหม ผมก็งงกับตัวเองเหมือนกันว่าอะไรวะเนี่ย พูดอะไรลงไปเนี่ย หน้าบุดหน้าเบี้ยวผมจะเอาไว้ นี่แล้วกันอุ้ยโอ้ observer โอ้ลืมอีกแล้วว่า ต้องหันหลังให้นะครับ หมายถึงว่าถ้ามันจะให้มันหันหน้ามาทางนี้ต้องแบบนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  redstone อยู่ไหน redstone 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 เอามานี่มานี่หกสี่ ทำไมผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะถ้าต่อแบบนี้ แล้วไอ้ไอ้ตัวนี้มันจะติดไปเนี่ย ไม่ติดดีกว่า เดี๋ยวนะผมลืมแล้วว่ามันต้องต่อยังไงเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย นั้นย้าย observer ไป ไหนดี ย้ายเดี๋ยวกระแสไม่ถึงอีก อืมย้ายมาตรงนี้แล้วกัน ปุ๊บอุ้ยโอ้ ลืมอีกแล้วทำไมเป็นคนลืมง่ายขนาดนี้ อ่ะพูดถึงเรื่องฝรั่งต่อแล้วกันฝรั่งเนี่ยเอาจริงผมเคยเจอ แบบที่คุยด้วยจริงๆก็มีอยู่ แน่ๆที่จำได้คือ ครั้งหนึ่งรถไฟผมจำได้ผมไปช่วยเขาถือกระเป๋าใช่ไหมแล้วเขามาถามผมว่า อ่า ไป ซื้อ ตั๋วเนี่ยตรงไหนอะไรเงี้ย ให้เราก็พอฟังได้นะเพราะเขาเอา Google Translate มา <laughs> เราก็เลยแบบโอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย ผมก็พูดไม่ค่อยได้หรอกแต่เขาครั้งที่สองที่เจอเนี่ยจะเป็นเป็นฝรั่ง น่าจะประเทศอะไรนะ ที่ฮาแลนด์อยู่อ่ะ ผมจำไม่ได้ นอร์เวย์ปะหรืออะไรนี่แหละ เขามาถามผมว่า เขาถามเขาพูดอ่ะ ผมพูดแบบเขาไม่ได้หรอก แต่เขาถามผมมาว่าตรงเนี้ยสูบบุหรี่ได้ไหมอะไรอย่างงี้ อ่า อันนี้จำได้เลยขึ้นใจ ไอเราก็ไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะ เราก็ไม่ใช่คนพื้นที่นะ เพราะตอนนั้นผมไปเที่ยวมันเป็นงานใหญ่งานหนึ่งนะ ฟิลงานวัดอะไรเงี้ย ผมไปเที่ยว แล้วเจอฝรั่งมาถามเงี้ย เราก็ตอบไม่ถูกอ่ะ เออ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เพราะเราไม่ใช่คนพื้นที่ แล้วเราก็ถึงไม่ใช่เป็นคนพื้นที่เราก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันว่า เฮ้ย ดูดได้ดูดไม่ได้อะไรเงี้ย อืม เขาถามผมแบบนี้นะ ผมก็เลยใช้ อ่า เขาเรียกไง พี่ๆตำรวจจราจรแถวนั้นอะ เขามาพูดอังกฤษให้ โอ้โห สุดยอด พูดคล่องมากนะ ชื่นชมนะ อะไรเงี้ย แบบคนเก่งมากนะ ความสามารถเขามีครับ ขออนุญาตเช็คหน่อยนะว่าตอนนี้ภัย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำไมทำนี้ โอ้โห ผมคงต้องไปนอนแล้ว ปุ๊บ อ้าว ลืม โอ้ย เวฟ เอ้ย ทำไมลืมอะไรงี้ง่ายหน่อย ปั๊บ โอ้โห ปุ๊บ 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 สงสัยผมคุยเรื่องฝรั่ง ขออนุญาตไปนอนก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมา ปึ๊บ โอเค ไม่กระเตื้องเลยนะ สำหรับบั๊กนะครับ ส่วนครั้งที่สามที่เจอฝรั่งเนี่ย จะเป็นบนรถไฟแก อ่า คราวนี้คือเขาเดินฝางตรงทางลงที่เราจะลงอ่ะ เราก็เลยพูดว่า excuse me อะไรประมาณเนี้ย เขาก็รู้อ่ะ เขาก็หลบให้อะไรแบบนี้ แค่นั้นแล้วไม่มีอะไรครับ ส่วนใหญ่ เออ เออ ลืม ลืม คนแรกที่ผมเจอฝรั่งอ่ะ ที่ผมบอกผมช่วยเขาถือของอ่ะ แล้วเขามาถามเรื่องตั๋วใช่ไหม ตอนนั้นผมอยู่กับเพื่อนอ่ะ ผมเลยชวนเขาไอ้นี่ สุ่มบล็อกให้หน่อย อ่า สุ่มเกม สุ่มเกม ผมบอกเขาว่า เออ เปิดกล่องอ่ะ ผมบอกอะไร Open box Open box help me อะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้โห พูดอะไรก็ไม่รู้นะตอนนั้น แค่พูดไปก่อนนะครับ มันทำให้ อย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ว่า อ่า พูด พูดไปก่อนเถอะ อะไรประมาณนี้ <laughs> ช่วยไหมไม่รู้แต่ผมพูดนะครับ อย่างน้อยก็แบบ อย่างน้อยก็ได้ลองนะ ถึงที่เราพูดไปเขาจะรู้ เขาก็อาจจะไม่ได้แบบไวยากรณ์ตรงเป๊ะ ตรงจ๋าอะไรเงี้ย แต่ผมว่าเขาพอฟังออก เพราะเขาก็กดสุ่มให้ผมนะ ถึงมันจะเกลือก็ตาม เขารู้ตัวนะครับ ว่าเขาสุ่มได้เกลือ เขาก็แบบทำท่าแบบ อืม อะไรให้ อะไรเงี้ย แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ ผมแค่อยากคุยกับเขาเฉย ปุ๊บ ผมอยากรู้ว่าเลสโซนเนี่ยมันไปถึงไหม แบบนะ สักทีหนึ่ง สักทีหนึ่ง อยากเช็คหน่อย ปุ๊บ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ถึงไหมเนี่ย ขออนุญาต เช็ค เช็คแบบนี้ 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 โอ้ย ขออนุญาต ตรงนี้ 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 เอ้ย ถึงปะ ไม่แน่ใจ ไอเราก็พยายามจะเช็คว่ามันไปสุดไหม ปึ๊บปึ๊บ โอเค โอเคครับ เช็คกัน มันถึงตรงไหนเนี่ย ไฟมันถึงตรงไหนวะเนี่ย อันนี้ตรงกลางใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอเช็คตรงกลางครับ ถ้าถึงตรง ถ้าตรงกลางหัก ก็ใช้ได้ละ ไม่ มันคือไม่ขึ้น ไม่โต ไม่ ไม่โต เฮ้ย เฮ้ย อ้าว โอเค ตรงกลาง ถ้าตรงกลาง ไอ้นี่ก็ใช้ได้ละ ไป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  โอ้ ไม่โต ทีงี้ไม่โต ตรงกลางหักว่ะ สวย สวย โอเคครับ ฟาร์มเราใช้ได้แล้ว ถึงมันจะดูแปลกๆหน่อยก็ตามแต่ผมโอเคกับมัน ต่อไปก็ถังน้ำนะ เก็บก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำชั้นต่อครับ ผมขี้เกียจทำ เอาแค่นี้ก่อนวันนี้ อืม ถังน้ำเหล็กอยู่นี่ สวยครับ โอ้โห ใช้งานได้เรื่อยๆเลย ปุ๊บ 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 อยู่ไหนนะ hopper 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 อยู่ไหนถังน้ำ hopper อยู่ไหนอะ hopper อ๋อ ลืมไปต้องคับกล่องก่อน โอ้ เรา โลนอีกแล้ว โลนอีกแล้ว ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค ปุ๊บ โอเค รู้เรื่อง ถังน้ำ โอ้ พอดีรวย เอาไปเลย สี่ถัง ข้ามมาทำไมเยอะแยะเนี่ย ปุ๊บ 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 โอ้โห น้ำอยู่ใกล้ๆนะ แต่รู้สึกว่าใช้เปลืองมาก ฮึบ hopper มา วางต่อตูดนะครับ ต่อตูด ต่อตูด ปื๊ดเข้าให้ ปื๊ดเข้าให้ ต่อเข้าไป ปุ๊บ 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 ปั๊บ วาง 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 ตรงนี้เหมือนมี importer เลยเนี่ย ออกไปกิกะ เนี่ย นี่ครับ ประมาณนี้ ฟาร์มไผ่เรา เดี๋ยวถ้าขยันหน่อย เดี๋ยวผมก็ค่อยสร้างขึ้นเป็นชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ ชั้นห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่ขยันอาจจะอยู่แค่ชั้นเดียวชั้นนี้ <laughs> ประมาณนี้แหละ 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 เออ ฟาร์มไผ่เราเสร็จแล้ว เส้นทางสู่มหาเศรษฐีนะครับ เพราะสำหรับผมตอนนี้ยังไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะ เพราะว่าเรามีนี่ เครื่องปั๊ม แตงโมเราอยู่ไหน โอเค กินแตงโมหน่อย หิวตายหาแล้วนี่นะครับ ปุ๊บ อึ๊บ บาง โอเคอิ่มแล้วแตงโมน้ำเยอะดีครับน่าอยู่ได้นาน หยอกเอาจริงก็อยู่แป๊บเดียวแหละถ้าในเกมนะ ชีวิตจริงก็แป๊บเดียว มันไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่หรอกน้ำมันเยอะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย โอเคโอเคเห็นไหมครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้ปั๊มออกมาเยอะมาก <laughs> เราปล่อยไว้แล้วเราไปทำอย่างอื่น คือตอนนี้สำหรับผมอะไอ้ฟาร์มอะไรมันไม่ได้สำคัญมากครับพอเรามีเครื่องปั๊ม เดี๋ยวอัปเดตมาเครื่องปั๊มเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะแก้บั๊กอยู่แล้วแหละ เออไอ้พวกฟาร์มที่เหลือเนี่ยมันถึงจะสำคัญนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับและย้ำอีกครั้งว่า Happy New Year ด้วยจ้าประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย